เหล่านักบุญอีสานผู้รักในการสร้างบารมีต่างพากันมาร่วมพิธีบรรพชาสามเณร สามร้อยหกสิบสาม รูปในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ห้าพัน รูป ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้อมบูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อธัมมชโย ที่จัดขึ้นณธุดงคสถานอำนาจเจริญ เมื่อวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งทุกท่านต่างมีความปรีดาที่บุตรหลานจะได้เข้ามาห่มครองผ้ากาสาวพัสตร์เป็นบุตรของพระชินสี จากเด็กธรรมดาจะถูกขัดเกลาให้เป็นดั่งอัญมณีล้ำค่า เป็นเนื้อนาบุญให้กับบิดามารดา นำพาผู้ให้กำเนิดได้เข้ามาสั่งสมบุญอยู่ภายใต้ร่มเงาธรรมของพระพุทธศาสนา ภายในงานนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูสิริสมาจารคุณ เจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญ เป็นพระอุปัชฌาย์ อีกทั้งยังได้รับเกียรติจากคุณสมหญิงบัวบุตร คณะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งท่านรู้สึกดีใจและภูมิใจ มีความสุขมากที่ได้มาร่วมงานบุญครั้งนี้
วันนี้รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจมีความสุขมากที่ได้มาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าแล้วก็บรรพชาสามเณรสามร้อยกว่ารูปนะคะวันนี้ที่นี่นะคะซึ่งพี่น้องประชาชนให้ความสำคัญและก็คนที่จะมาบวชจริงๆคือลูกหลานเด็กเล็กเราเนี่ยมีความตั้งใจมา ในขั้นตอนหนึ่งที่ดิฉันร้องไห้กับกับเด็กๆลูกๆลูกเณรของเราเนี่ยนะคะวันที่พูดถึงพระคุณแม่ วันตอนที่พูดถึงเป็นเป็นเพลงนะคะพระคุณแม่ว่าเราต้องทำยังไง ลูกๆเณรของดิฉันเนี่ยร้องไห้โดยดิฉันกั้นไม่อยู่เลยนะคะเพราะหนึ่งไม่เคยเห็นภาพที่สวยงามขนาดนี้ซึ่งมันเป็นการส่งเสริมบำรุงพุทธศาสนาจริงๆแล้วลูกๆตั้งใจมากตั้งใจจริงๆ
ทางด้านนายประวัติ นิธิเตชะยศกุล ผู้สื่อข่าวพัฒนาอำนาจเจริญ เห็นภาพพิธีบรรพชาสามเณรแล้วรู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่ง อยากนำเสนอข่าวในท้องถิ่น เพื่อจะได้เผยแผ่พระพุทธศาสนา
เห็นภาพแล้วก็ประทับใจครับ ซึ่ง ก็ตั้งแต่เป็นสื่อมวลชนมา มาปีนี้ครับประทับใจอย่างยิ่งเลย ที่มาเห็นครั้งนี้ ผมก็ได้ มาว่ามานำเสนอ ข่าวในท้องถิ่นนะครับเพื่อจะได้เผยแผ่พุทธศาสนา ต่อไปครับ วันนี้ประทับใจที่เห็นประชาชนได้นำบุตรหลาน มาโดยที่ไม่ได้ไม่ได้สมัครมาก่อนก็มีนะครับ มาถามว่าเพิ่งมา ถามว่าเออจะจะมีผ้าให้บวชไหมนี่แหละครับ แล้วก็ประชาชนคนทั่วไปเรานี่ครับ ก็ให้ความสนใจเป็นอย่าง เป็นกรณีพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นลงทานมาทำบุญทำทานมาทอดผ้าป่าครับร่วมกันเดินแล้วก็บุคคลสำคัญสำคัญก็มาครับ มาร่วมกันคนละเล็กคนละน้อย มาทำบุญ แห่งนี้ประทับใจอย่างยิ่ง ในอำนาจเจริญก็ เห็นที่นี่นะครับ ที่มีความสาสามัคคีนะครับวันนี้ นี่แหละครับ ประทับใจอย่างยิ่งครับ ก็โครงการนี้ครับเป็นโครงการ ที่ดีครับเป็นโครงการฟื้นฟูส่งเสริมพระพุทธศาสนานี่ครับทั่วไทยของจังหวัดอำนาจเจริญเรานี่ก็ได้รับทราบจากข้อมูลจากประชาสัมพันธ์ครับของ เจ้าหน้าที่ที่จัดงานนี่แหละครับว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย ซึ่งประชาชนซึ่งลูกหลานได้มาบวชนะครับ ความในใจเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณซึ่งพระอาจารย์ซึ่งเป็นประธานอยู่ศูนย์แห่งนี้ ที่ได้มุ่งมั่นตั้งใจพร้อมกับ พระทุกรูปซึ่งได้มุ่งมั่นตั้งใจได้ นำสิ่งดีๆ มาขัดเกลาให้ลูกหลานมาบวชอยู่ในพระพุทธศาสนา และก็ครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกฝ่ายนะครับ ฝ่ายกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้แนะนำแนะ แนวแล้วก็ครับเสริมเติมเต็มสิ่งที่ อันดีงามก็ให้ดีขึ้นไปแบบนี้นะครับ
วันนี้เป็นปาฏิหาริย์สร้างความภาคภูมิใจให้กับจังหวัดและทั่วประเทศที่มีผู้มาสมัคร บรรพชาเณรบวชเณรในครั้งนี้ดิฉันจะจดจำในเรื่องนี้แล้วปีต่อไปเราจะต้องทำเรื่องนี้ให้มีชื่อเสียง จะลงพระศาสนาให้ดียิ่งขึ้นค่ะประทับใจหนึ่งผู้มาร่วมงานผู้จะมาบรรพชาและวิธีการขั้นตอนลำดับขั้นตอนต่างๆเป็นวิธีการที่ทำมีระบบระเบียบ คนที่มาในงานที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นและเป็นการที่รวมสามัคคีในการที่จะมาบวชบรรพชา โดยมาด้วยความสมัครใจอันนี้เป็นเป็นเรื่องปาฏิหาริย์จริงๆค่ะ แล้วก็ทำให้ได้ประชาชนลูกหลานได้เห็นความสำคัญของศาสนา และก็ขอบคุณผู้ปกครอง บางคนไม่มีผู้ปกครองก็มีพระสงฆ์แต่ละหมู่บ้านได้นำลูกเณรได้มาบวชที่นี่ดิฉันอยากให้เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็จะส่งเสริมลูกหลานที่บวชในครั้งนี้หรืออาจจะมีครั้งต่อไปให้มีความที่เจริญยิ่งรุ่งเรืองขึ้นไปในเรื่องศาสนาและเป็นแบบอย่างที่ดีให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบค่ะ